โครงการการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด นายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ประธานเปิดงานโครงการการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี สี่ และให้การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสถานศึกษาให้นำผลการทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ โอเน็ต ไปใช้ในการวางแผนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา อำนวยการสถานที่โดยนางสาวจารุณีแก่นจักร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไผ่ และว่าที่ร้อยตรีวีรชัยทวีสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอนสวรรค์ ประธานเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี สี่ ผู้บริหารครูเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี สี่ ได้ดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ มุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาการศึกษาตามแนวนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข
น้อมยันดังแดนดาวดึงบิดาทุ่งดอกดอยดอมดังดิน อยู่อย่างยับได้ย้อนยินยอยอใสอิงยามอยู่ระยา นาดนองในยานาแนบนวลในเนื้อนบนางนา รากแห่งอัคราอัญญารินทสีเทวีสิริวันทนังยังวรกายมณีมุกดา ส่องอาภรณ์พัตตาชมพูสง่ารยาออิง มิ่งมงคลศักดาในพระเมตตาสมพระเจริญ